สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูงานอดิเรกของเรา เป็นงานอดิเรกแต่ว่าได้เงิน <laughs> เป็นงานอดิเรก เป็นงานที่ทำแล้วแบบมีความสุข เป็นงานที่ทำแล้วสนุกเพลิดเพลิน แต่ว่าได้เงินด้วยนะคะ เราจะให้ดูเนาะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง เออ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะเอาดินไปปั้นก่อนเพื่อที่จะทำโมเดลเนาะ clay อะค่ะ เนี่ยค่ะเราแล้วแต่เราจะคิดสร้างสรรค์ว่าเราจะจะปั้นให้เขาเป็นรูปอะไรเนาะ ก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ ของแต่ละคนเนาะ พอเราได้ไอตัวโมเดลเสร็จเราปั้นแบบนี้จากมือเรานะคะ เราปั้นเสร็จแล้วเราก็ไปปั๊มให้มันได้ได้ตัวบ้านหลายๆบ้านเนาะหลายๆหลัง แล้วเราก็จะได้ไอตัวเป็นที่ปั๊มออกมาเป็นปูนแบบสีอย่างเงี้ย สีขาวแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ พอเราเอาไอ้ตัวโมเดลที่เราปั้นนะคะ เอาไปปั๊มปั๊มปั๊มให้ได้บ้านหลายหลังก็จะเป็นแบบนี้ออกมาเนาะ แล้วเราก็เอาไประบายสี เพื่อที่จะไปเผา ไอ้ตัวสีเนี่ยมันจะมีขายที่ร้านนะคะ คือแล้วที่ร้านเขาจะมีตารางให้ดูว่าถ้าเราเผาไอ้ตัวสีตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยสีมันจะออกมาเป็นสีอะไรเขาจะมีโชว์ให้เราดูมีตัวอย่างเนาะเราก็ดูจากตรงนั้น นั่นแหละมันก็ก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเนาะแล้วเราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วงานนี้เป็นมันเป็นงาน handmade เป็นงานที่ที่เกิดมาจากความคิดของเรา ความคิดสร้างสรรค์ของเรา มันก็เลยเป็น มันก็เป็นเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งเราก็เป็นเหมือนเราเป็น artist คนหนึ่งที่ผลิตงานศิลปะขึ้นมาเนาะให้คนอื่นได้ได้ดูได้ชื่นชม มันสิ่งที่เราได้คือ เวลาที่เรานั่งปั้นนั่งระบายสีมันได้สมาธิได้ความเพลิดเพลินได้ความสุขทางใจ แล้วก็พอเราไปนำไปขายมันก็เป็นรายได้เนาะมันก็เลยดูเป็นงานที่มีคุณค่าค่ะทางด้านจิตใจเนาะแล้วก็เป็นงาน งานศิลปะอย่างหนึ่ง ก็คือมันก็คืองานศิลปะอย่างหนึ่งเลยแหละ วันนี้ลมแรงมาก คือตอนนี้คนนักท่องเที่ยวใน downtown เยอะมากเลยนะ จริงๆแล้วช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราว่านะช่วงซัมเมอร์ใช่ช่วงซัมเมอร์คือเขาปิดเนาะ
มันเหมือนมันเพิ่งเปิดอะ เขาไม่ได้เที่ยวไหนกันเลย
แล้วเขาไม่ได้เที่ยวไหนกันไง ก็นักท่องเที่ยวเขาก็พอพอช่วงนี้คือเหมือนกับว่า คือชินเริ่มชินกับไอ้โควิดละคือก็ไม่ใช่หมายความว่าคนไข้มันลดน้อยลงนะ คนไข้มันก็เยอะขึ้นมีจำนวนไข้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันแต่ว่าเขาอาจจะชินกับ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนทุกคนเขาก็จะแบบหวาดกลัวอย่างนี้ไงไป grocery store นี่คือของหมดเลยซื้อไปตุนกันไว้แบบ
กับ การอยู่ ใช่ แต่เออแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคือคนเขาก็ออกมาท่องเที่ยวแต่ว่าที่เมืองเนี้ยเขาก็ยังแบบมีมาตรการเรื่องเรื่องการป้องกันนะ คืออย่างดีเลยแหละก็คือ คือร้านค้าเปิดแต่ว่าก็จำกัดคนเข้าแล้วก็ตั้งเก้าอี้นอกร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนทุกคนก็ใส่มาสก์หมดเนาะก็กลายเป็นว่าช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวเยอะกว่า summer ก็คือเพราะตอน summer เราปิดเนาะ
ไม่ได้เที่ยวไงคนไม่ได้เที่ยว
ไม่ได้เที่ยวเนาะปิดอืมเขาอัดอั้นไงอยากเที่ยวไงก็ คือพอ พอเหตุการณ์อะไรมันดีขึ้นก็ช่วงนี้ก็เที่ยวกัน นักท่องเที่ยวคือคนก็เต็มไปหมดเลยที่ downtown อะค่ะ เนี่ยนะนั่งระบายไปคุยกันไปนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดเพลินเพลิดเพลิน
สีเขียวข้อดีไง ถ้าเกิดว่าข้อดีก็คือ
เฮ้ยน่ารักเนอะ
<laughs> มันอยู่ในบ้านเลยอะ
เนาะ เออ เฮ้ยเหมือนเราเป็นไอ้นี่เลยเนาะเหมือนเราเป็นยักษ์เลยอยู่ในบ้านจำลอง
ไม่ใช่ไหมเนี่ย
นี่นะคะทุกคนพอเราได้ระบายสีทาสีเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เอาใส่แผ่นเนี้ย จะเอาไปเผาค่ะ เราก็เตรียมเผานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เตาเผาเราจะเปิดข้างในให้ดู เนาะ จะไปดูกันค่ะ นี่คือเตาที่เราใช้เผานะคะ เนี่ยค่ะเราก็เอาวาง ไอ้ตัวเคลย์ค่ะ ที่เราระบายสีเสร็จเรียบร้อยเราก็มาวางวางวาง เนาะมันก็จะได้สองชั้นนะคะมันจะมีถาด แล้วก็มันก็จะมีตัวขาตรงนี้เอาไว้รอง แล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะอันนี้คือเราทำไปเสร็จไปแล้วเนาะเราก็เปิด เตาไว้เนี่ยค่ะที่เราทำ เนี่ยเราก็จะวางแบบนี้ค่ะ วางเนี้ย นะคะแล้วก็ เอาอีกแผ่นหนึ่ง ไว้ด้านบนแล้วก็วางสองชั้นได้ นี่ก็คืออันที่เราทำแล้ว เนี่ยคือห้ามวางมันติดกันนะคะถ้าวางมันติดกันมันจะเป็นแบบนี้วางวางชนกันไม่ได้เลยค่ะต้องต้องมีแก็ปคือมีช่องช่องว่าง ไม่ให้เขาแตะกันเนาะถ้าแตะกันแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ คือเราจะใช้ระยะเวลาในการเผา นี่ก็คือเตาของเรานะคะ เราก็จะเสียบปลั๊ก เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ คือที่เราเผาเสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ คือแล้วแต่ไอเดียของเราเนาะ ว่าเราจะ create แบบไหน เราจะทำ โมเดลเขาในรูปไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ไอเดียของเราเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ